โอ้ฝีมือครับฝีมือนี่นะครับผมหน่อไม้ป่า เป็นจังสีละ อืมฝีมือเลยครับนี่ เปียครับพวน กอเดียวครับ หน่อไม้ป่าก็สิประมาณจังซี่ครับผม สีเพิ่นสิเข้มๆ โอ้ฝีมือแห้งเนาะหาหน่อไม้เนาะ นี่ลงพื้นแล้วครับ โอ้กอนี่มัน ยังเหลือหลายพุ่นครับนอเพิ่น มันอยู่ เขาไปเลิกแห้งคน เสียมบ่ถึงเพิ่นก็บ่เอาเอายากเพิ่นบ่เอาพูนครับผม
เนี่ย เวลาหาไปท่าน
หาไปเรื่อยๆ ลุงเปียเอากอเดียวเศร้าแล้วว่ะนี่นอบักไงนึง
ไหนเดี๋ยวนี่
นี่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 
ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ตัวนี้เอาก้อนเด้อนี่เด้อ
จองแล้วก็จองแล้ว
ของยายเปีย
โอ้ย
เสียม
โอ้ย เป๊ะ
โอ
เบิ่งที่ละ
้
ปะท้องลุงอาน ลุงเปียยังไปอันอยู่เทิงๆหมุนตัวนี้มันดำๆเนาะ
เออ
โอ้ นี่ครับผม
เอาหน่อย
งามเลยครับ
จะเอาบ่เสียมนี่
น้ำครับน้ำ
น้ำไหล
ไฟฟ้านี่น้ำแท้ เอาลุงยิบเอา
นี่
โอ้ฝีมือแห้ง ก็เดียวเศร้าเลยแล้วว่าเมื่อเลยแล้วว่า
ก็เดี๋ยวเศร้าเลย
ก็เดียวพวกแกงแล้วแล้วว่าเอาไปหลายหลายมันหนัก นี่สุดยอดเลย งามเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้สุดยอด
ตรงแต่ก็สิบ่มีเหมือนหัวมา
โอ้กอนี่หมานครับกอนี่
ให้เรานี่ หมวก หมวกเขาถือมาอยู่นี่ เอาเอา
ยังเหลืออีกอยู่ครับผม
เอาบ่ได้บ่ได้เจ็บบ่ถือ
เออ
นี่
โอ้
นี่น้อยใหญ่เลย
นอนั่งดิน
เอาก่อนนี่แม่น
โห
โอ้ได้งามเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหน
โอ้ยหาหน่อไม้เก่งตัวนี่ผู้ละกอสองกอเศร้าแล้วว่าสัน <laughs> พอแกงแล้วว่าสัน นี่ครับผม
เอา ตรงนี้มันก็ได้
เอามีดขอเกี่ยวออกมานี่ สวยๆครับผม นี่คือหน่อไม้ป่าแท้ครับผมมีน้ำน้ำหลายครับ นี่ก็แม่นอีกหน่อนึงนี่นี่นี่
ไหนอะคะ
นี่ นั่นเด้
โอ้
ไปหันไปดอก
นี่ครับผมหน่อไม้ป่า
เอาที่เราอันนอใหญ่
ผู้มาที่หลังก็สิแนมเห็นอีกได้หน่อไม้นี่ผู้บางคนก็ ตากายไปคนมาหาที่หลังก็เห็นอีกครับผมหาหน่อไม้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่อยู่ติดกันสองหน่อครับผม หน่อไม้ ไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้กับน้ำมันปะติ นี่ได้สองหน่อแล้วครับผม มองได้เขาพอก้อนเขาก็ได้ก้อน
ผู้ได้บ่มีบ่มีประโยชน์
โอ้มันคมดีเนาะนานนานนาน
บ่มีเปีย ว่าข่อยเอามาบ่มีประโยชน์
นะได้สามหนอแล้ว
อีกบ่นั่นดอก
ทีมงานเดียวกันกับอันไต่เขียดได้ครับนี่ <laughs> ทีมงานหาหน่อไม้
ทีมงานเดียวกันนั่นแหละ ใช่
เบิ่งครับผม การหาหน่อไม้นี่ ฝุ่น <laughs> ทุ่งนาท่าโพสีเดชอุดมครับผมทีมงาน
ไม่ไม่
ฝุ่น
เปียบ่
ป่าท่องลุงเอฟ ลุงเปียมากันเกือบสิบครับผม เห็นแล้วบ่ลุงเอฟเห็นแล้วบ่ ฝุ่นเสียบจั่วๆแล้วหมานได้ครับนี่ นี่ละทีมงานหาหน่อไม้ครับ นี่เนาะฝุ่นโซ่เนี่ย ฝุ่นครับผม นี่เด้อครับที่เพิ่นเอิ้นขัวครับผมนี่ความขัวนี่ละ
คุณดิ
นี่
พา คุณได้ไปทาล้านถึงอะไรจ้ะ หมื่นเด้
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังมื่นระวังมื่น นี่ทีมงานหาหน่อไม้ครับผม
ระวังเด้อ
คือบ่ไป
ฝุ่น
ข้ามโขดหินพุ่นพระลานหิน
โอ้ผจญภัยคือเนาะลุงเปียเนาะ มองความง่ายบ่ความความขัวบ้านเราเอา ทีมงานหาหน่อไม้ครับผม <laughs> ปัดตัวลุงอ่านพ่ายหลังแอนเราบัดนี้ โอ้สุดยอดครับผมการหาหน่อไม้เนาะ นี่นาฝนนี่ต่อไปก็มองนี่ก็หาปลาก็ ปลากับปลาธรรมชาติครับผม ห้วยหยังก็ครับนี่ ห้วยธาตุ ห้วยธาตุครับผม โอ้แน่นอนครับผม นี่ครับผมงัดทั้งงัด โอ้ปลาท่องนี่หาวแต่นอนนั่งดินเนาะ
มันจังแซ่บ
โอ้ยเพิ่น
นี่เห็นบ่
นี่ครับผม นั่น งัดบ้านนี่
จับก่อน
สมเขาว่าเพ่งอีดีเลยนี่หน่อไม้เนาะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัด นั่น
ทั้งงัดทั้งงัด
ต้องซับลงต่ำๆเดี๋ยวมันสิถึกเนื้ออ่อนมัน
ก็ซับก่อนอยู่น่ะ
โอ้หน้าหน้ายินกัน
โพูนโพูน
กำลัง
โอ้
กำลังฟังงัดไปแล้ว
โอ้สุดยอดครับผมการหาหน่อไม้
ปอกหวานนี่มันเลย
หน่อไม้ป่าธรรมชาตินี่ก็ยังมีครับผมระวังน้ำแค่นั้นนะโอ้ยพูนนะ
เรียบอ้วนเลย
สบายแล้วบ้านนี้ สองนอนี่เต็มหม้อเลยครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด สมพออยากมาอยู่ตัวนี่เนาะ
แม่น
ประซุ่มประซุ่มกันแข่งโซบดตั้งหลายขวดเนาะ <laughs> ประซุ่มกันก่อนมาหาหน่อไม้นี่
สามขวดหน่อย
<laughs>
ได้ที่ที่ละน้อง
ต้องเข้าที่ประชุมก่อนเด้
เออเพิ่นได้ที่เพิ่นก็อยากไปที่ละ
โอ้ย อุ้ยห้อยเพิ่นเอาไปก่อนครับผม นี่ละหน่อไม้ป่า หน่อไม้บ้านมันกินง่ายเนาะครับ น้ำก็บ่หลายน้ำบ่มีหน่อไม้บ้านหน่อไม้ป่านี่มัน ผจญภัย โอ้ย ขาดเบิดละบัดเนี่ยเอ้า
นี่เดี๋ยวมองอัน อันพ้นที่
เบิ่งครับผม มาหาหน่อไม้อย่างหน่อยก็ต้องมาจักสองคนเนาะสองคนสามคน
ได้หลายๆแถวว่าถ้าถึงซ้ำเฮาก็มา
ถ้ามาผู้เดียวกับมันก็สิเป็นป่าเป็นหยังเนี่ยจักหน่อยครับผม
ต้องเบิดนี่คือ
อ้าว
คือบ่ได้เห็นเองดอกมีแต่
<laughs> มีผู้เอาให้ <laughs> มีผู้เห็น
มีแต่ผู้บอกสี่เป้าว่าก่อน
<laughs> โอ้ย
เอาแต่โนใหญ่มัน
โอ้ปะท้องแล้วเน้นมองต่ำเนาะ แล้วบอแล้วบอเอาพวกหุ่น นี่เขาเพิ่งหักไปได้ครับนอสูงสูงนี่
แม่นเขาหักไปใหม่ๆอยู่
ใหม่ๆเลยครับนี่
แต่ว่าเขาบ่เบิ่งทั้งอันรุมมัน
แล้วแต่ผู้ถนัด โอ้
เอา
อันนี้มันสีเนื้อหลายมันสีแสบกว่าครับผม เสียมหลุดเสียมหลุดงัดทางงัดเพราะท่านไหนงัด <laughs> หลุด
เสียม เสียมกับพ่อเสียมบานนี้
โอ้ ผู้ผู้แนมผู้แนมลุมก็คือมักนอนนั่งดินเนาะ
แม่น
นอนนี่แหล้วมันจะต้มแซ่บ
นั่น
เอ
นอนนั่งดิ้
ยนี่ก็ไข่อยู่เด้อนี่พุ่น
เห็ดหยังกระแสเบิด ไงอยู่ครับไงอยู่
เอ้ย
หน่อไม้ป่าซ้ำนี่ถือว่าหน่อใหญ่ครับผม
แต่ตัวนั้นมัน ตัวนั้นมันอันนั้นขึ้นโคน
ตัวนั้นมันอันนี้เนาะเป็นอันถึก
มันบ่มีอันนั้น
ถึกหมอดปวกเจาะ
เอา
สุดยอดครับผม
เกิดอีก หอยก็หักเอา
นี่ครับผม นอนี่ลอดสายตาก็ หาหน่อไม้มันสิเป็นจังซี่ล่ะครับผมผู้ผู้ผู้ย่างเลยผู้มาที่หลังก็เห็นจังซี่เนาะนี่ครับผม
คนเสียง
ก็จะเป็นประมาณแบบนี้สำหรับ
ดังพวกเพียกพวกเพียก
หาหน่อไม้ป่าครับผม อู้นครับผม มันก็สีเลื่อยกันไปกันมาแล้วแต่เนาะคันผู้หนึ่งเลื่อยผู้หนึ่งมาที่หลังกับพ่อสองนอบ่แม่นบ่นั่นนะ ขึ้นจนสูงเลยครับนี่ ถ้าบ่สังเกตบางที่มันก็เป็นสีเป็นทึบๆโอ้
น้อย พบนอนนั่งดินเนี่ยนี่
นอใหญ่เลยนี่ มีหอนนั่งดินบ่
นี่อยู่แต่วันสินอบ่ใหญ่ เห็นเลยบ่เลื่อนหน่อยอยู่
นั่นน่ะ ย่อย่อนอสูงบ่ถึงบ่นั่น
ถึงใส่
นั่นน่ะทัดไปนั่นน่ะ
เห็นถึงอยู่เดี๋ยว
มันก็ม่วนจังซี่แหละครับผม
เอานี่แหละเอ๊ะนี่นอนเอาอยู่บ่นี่
เอา
เต้ามันน่ะ มันแก่ว่ะ
แก่ที่แก่
เนาะ มันแก่มันแก่มันแก่ตกเอาดอกอ่ะ
เอาผสมกันไปครับ นอหน่อยนอใหญ่
เขาเจ้าซับทิมไว้ให้บ่คือดีสิ
เอ้า
นี่นอกไงเลย
โอ้ย
ซับทิมไว้ให้นอก
จังใดบัดนี้
ทิมไว้แล้วลืม
เหี่ยออกจากกระตาแล้วนี่เนาะ
ทิมไว้แล้วลืม
ป้าดที่ตัวใดนอบักใหญ่หนึ่งลูกเอฟบัดนี้
ไหนไอ้
นั่นบอก
นี่เลย
บักใหญ่หนึ่ง้
โอ ย
มันเหี่ยวจากกระตาแล้วแนวนี่เนาะป้าว่าบ่
เข้าหลายหลายมันหล่น
โอ้ยจนหล่นกระตาเนาะ อ่อนเลยนี่
นี่นี่เอาแน่นี่เอาไปเอาแน่
อันยาวเลื่อนสั่น
ว่านี่ สั้นๆนั่นละ ไปไหนนะ
หัวปลายมันใช้ละเสียม
อยู่ดิ
นี่แหละครับผมหน่อไม้ปลามันสิอยู่ <laughs> เอายากๆ
เออ เออเออ
อ่ะ ได้แล้วไปบ้านนี้
เอาเฮ้ย
เอา คือว่าเอาไปรถ <laughs> โอ้ทีมงานหาหน่อไม้ครับผม นี่ครับผมตะกร้าปลาท่องเพิ่นเน้นนอแน่นๆ
โอ้ยกระถอนต้องหันเพื่อเก่าเมื่อว่า
พวกรุ่นงัดทั้งงัดครับ
เหลือแต่เตามันตัวใบไห้นี่
มันดีเริ่มแรมก็เอาตัว
โอ้มีแต่ผู้ เส้นเสียนครับหาหน่อไม้นี่เขาเอาไปแล้วก็มี
เริ่มแรมมันก็เอา
เออเลยได้จ้ะ แล้วมีแก้ไหม
เชื่อมา
<laughs> โอ้ยงามอยู่ตัวนี้อ้าวงามอยู่งามอยู่นอนี่
อัน ยูทูบ ตกน้ำนี่คือสิหัวคักแดง ถ่าย ยูทูบ ตกน้ำนี่เนาะ
ฝนตกบ่เป็นหยังกล้องอย่าตกน้ำมาเถอะ
นั่นนั่นต้น ต้นนานั่นที่นี่ไปจ้ะ ยังไปอีก
กลับบ้านเลย
โอ้สองหน่องามๆเลยครับ
สองหน่อนี่กลับบ้านเลยเนี่ย
ใหญ่ดีครับหน่อนี่เอ้ยว่ามัน
โอ้ย
ว่ามันกิมซุ่งไหม
เออ น้องกินช่วงตัว
เอ้ย
นี่ เบิ่งเตี้ยพี่
สองหน่อใหญ่ๆ
พี่
โอ
เอาออก้โซ่ก่อน เอาออกโซ่ก่อน
สุดยอดสุดยอด อ้าว
อุ้ย
สามหน่อพุ่นบ่
บัวมันแก่ตัวนี้
ตัวนี้
เออสามเอาเลย
อย่าฝ่าเอามันเถอะ
ได้อยู่ได้แล้ว
ถือว่าเห็นเองเนาะนี่เนาะเห็นเองเนาะ <laughs> เห็นเองกับตาโอ้ครับผม
เอาซับบัดนี้ตั้งกล้องไว้
โอ้ กิมซุ่งกับกิมซุ่งเถอะครับนอนี่ปัดโธ่
บ่ได้ซับหรอกมื้อนี้ เขาไปหอดใช้หรอกปัดว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็หาคอทัดไปแหน่
โอ้ครับผม เนี่ยหน่อใหญ่ดีครับ สับบักหลายบาทยังบ่ทันเข่าอยู่เบิ่งหักได้บ่
เพราะว่ามีดมันสิเกี่ยวง่ายกว่านั้นอ่ะ
มันสิมีดดึงได้อยู่
มีดมันสิง่ายมาหน่อยมีดมา มันสิง่ายกว่าอันกระจกบ่เข้าอยู่
ลองเบิ่ง ตัวน้อยใหญ่ดึงได้แท้มานี่ น้อยน้อยไหวบ่ล่ะเอามาพี่มาพี่ โอ้ยน้อยใหญ่ดึงซับบ่ขาดครับ เอาเอา
เปิดเถอะ โอ๊ยซับเพิ่งๆเอา
เอาเอามา เอานอใหญ่ก่อนมานี่
ถ้าไปทายยูทูบเขาสิกลับบ้านก่อนหรอกมื้อนี้
มาดึงเบิ้งบาดนี้
เขาสิกลับบ้านก่อนหรอก
นี่แล้วก็เฮ็ดเลยสุดท่าน
มันก็สีสูงแถวบ้านนี่
ดำนะพ่อ
โอ้ยมันแก่ต้นต้องเอาทั้ง
แล้วก็เขาจ้ะ
เสียมบ่เขาจังวะ เอ๊ะมาซับให้แน่นี่
นี่ครับผม
เมื่อยล่ะ
หักไปหักมาได้เลย
เลยอยู่เทิงฝ่าแม่นบ่
ได้สูง <laughs> นอใหญ่ครับผมซ้ำกันกับกิมซุ่งเลยบัก โคโลเลยครับผม
เออ
สุดยอดเลยครับผม
เออซับไอเอฟ
อ้าวลุงเอฟนำมาเนี่ย
กระจกเล็ก กระจกเล็กก็เสียม
มันก็ดามสัน
เออ
จั่ว
ฟังตัวอังสันนี่ไม่เว้ย
งัด <laughs> จั่วงัด <laughs> งัดเห็นบ่ครับผม
เฮ้ยกระสอบนี้กระสอบ
ปวด
กระสอบยัง นั่นเด้อยู่ในหันน่ะอันหนึ่ง
นั่นได้แล้ว
โอ้
สองหน่อกลับบ้านได้บัดนี้
เอานั่นเห็นบ่กระสอบในหัน อืม
โอ้โทษครับ
ใช้มีดข่อย
โอ้ นี่เห็นบ่
เออไหน
บักใหญ่เลยครับผม
เอ๊ะไปเอาแม่ หาบ่ฝัน